สวัสดีจ้า ดูนกนางนวลค่ะ นกน้อยค่ะมันตกรังหรือไงก็ไม่รู้ค่ะนั่นนะคะ แม่เขาห่วงลูก ป้าตกใจมากนึกว่าอะไร ป้าเดินผ่านมานะคะ รีบเดินหลบรถ เดินมาแล้วจ้ะ เดินเข้ามา เดินเข้ามาให้มันพ้นถนน เดินเข้ามาให้มันพ้นถนน แม่มันนะคะไม่ห่วงลูกค่ะ นี่ค่ะ ตัวนึงหลบไปแล้วค่ะ มันมีสามจุดตรงไปตรงกอหญ้านั่นนะจ๊ะ นะจ๊ะ ว่าจะไปช่วยเขาให้หลบรถก็ กลัวแม่เขาขยุ้มค่ะ